เดี๋ยวตัวนั้น
โอ้โห
เดี๋ยวหนูใช้ให้หนูเก๋แล้วค่ะเก๋
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมา กินข้าว อย่างละ10 บาทพี่น้องครับ เบิ่งกับข้าวเพิ่นพี่น้องครับ
เอากินนี่ค่ะใส่จาน
มีบักหลายอย่างเลยครับ
เอาสองจานข้าวสองจาน
ราดข้าวหนึ่งต่อข้าวเปล่าสอง
บรรยากาศ เพิ่นขายครับเบิ่งกับข้าวเพิ่นครับมี ต้มจืดเลือดหมูครับวุ้นเส้นครับ ทั้งพี่ก็หลายอย่างพี่น้องครับ
ข้าวเปล่าสองจานแล้วกับข้าวอะไร
ผัดถั่วงอกครับพี่น้องครับโอ้ก็แซ่บหลายพี่น้องครับ แซ่บแซ่บพี่น้องครับ
เอาข้าวอะไรถึงให้ของพี่เอาอะไรพี่ ราดกินนี่เรา
ครับบรรยากาศในร้านครับ นี่เป็นของทอดพี่น้องครับ ของทอด
ผัดผักนะ
สั่งหาไปก่อนผู้ละจาน
ราดข้าวเรียกเหรอ
แยกค่ะสองจานค่ะ
ได้กินกันหลายหลายอย่างครับพี่น้อง มาเบิ่งทางพี่พี่น้องครับเบิ่งนะครับเฮ็ดไว้ให้ ลูกค้าที่มากินครับพี่น้องครับนี่นะครับ
พี่เอากับอะไรใส่น้องไหม
โอ้
เอาผัดผัก
บรรยากาศข้างในครับ
เอาผัดนั่นแหละค่ะผัดเลยค่ะ
เบิ่งฟังทางพี่ครับพี่น้องครับโอ้พี่น้องครับทางนี้ยังแซ่บหลายครับ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้เหรอคะ
ครับมีขนมจีนนะครับ นี่จะเป็นเครื่องครับ ขนมจีนครับ มาด้วยกันครับ
เอาอะไร เอาผัดเนี้ยค่ะด้วยไอแอลแกงเนี่ยค่ะด้วย
โอนแล้วนะคะพี่ จ้ะอันนี้
ไม่ใช่
อันนี้ของหนูใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมของเขาใช่ไหมไม่รู้กูก็ไม่ได้ตัก
เอาข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าจาน
ขอจะแซ่บหลายครับขอครับ
เอาอะไรเพิ่มใส่น้องก่อนเลย
เอาผัดเอายำปลาทูค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ ผัดผักครับ ยำปลาทู ครับยำปลาทูครับยำปลาทู
อันนี้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่คะ
ครับบรรยากาศในร้านพี่น้องครับ ร้านเพิ่นจัดไว้ดีๆครับกับข้าวอย่างละ10 บาทครับพี่น้องครับอย่างละ10 บาท นะครับคนก็มากินได้หลายครับคนครับ มากินกันหลายครับ ด้านนอกครับ ฝนก็สิตกแล้วครับพี่น้องครับเป็นในตลาดธรรมรักษ์ครับ บรรยากาศเพิ่นมากินข้าวมาซื้อ พาลูกมาซื้อกับข้าวนำครับโอ้แต่แซ่บหลายพี่น้องครับผมสั่งมาครับมี4อย่างครับ มี4อย่างครับพี่น้อง นะครับ10 บาทพี่น้องครับถ้วยละ10 บาท10 บาทครับ นะครับยำปลาทูนะครับผัดผักครับนี่ก็เป็น แกงหน่อไม้ประมาณนี้พี่น้องครับชื่อมันผมก่อนนี่เป็น สับปะรดนี่ครับ ผมก็ ชื่อมันผมก็บ่ค่อยรู้สับปะรดคือกันครับ กับข้าวสวยครับคนละจานครับ บรรยากาศ ด้านในครับ คนก็มากินกันหลายครับพี่น้องครับข้างในก็เพิ่นตกแต่งร้านเป็นรูปการ์ตูนครับ ข้างในครับ รูปการ์ตูน กับข้าวข้าวแกง10 บาทพี่น้องครับข้าวแกงอย่างละ10 บาทนี่ครับข้าวแกง10 บาทครับ นะครับเป็นหน้าร้านเพิ่นครับข้าวแกง10 บาทครับพี่น้องครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดมี คอมเมนต์มาใต้คลิปได้พี่น้องครับ พูดคุยกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ